อ่าสวัสดีครับผมวันนี้นะเราจะมา ทำการทดลอง สัตว์ของเรานะฮะสัตว์ป่าของเราว่าตัวไหนนะฮะ จะสามารถเดินตามรางตรงนี้ ไปสุดตรงนู้นได้ทุกตัวหรือเปล่าอ่าวันนี้เดี๋ยว พวกเราจะมาทดลองกันตั้งแต่ ตัวแรกนี่ช้างน้อยของเราจน ให้ครบทุกตัวเลยฮะว่าตัวไหนเนี่ย สามารถเดิน จนสุด รางตรงนี้อ่า เริ่มตัวแรกเลยนะฮะมาทดลองกันเลย เริ่มจากเจ้าช้างน้อยตัวนี้โอเคเริ่มปล่อยไป นี่ไปเลย นะฮะตัวนี้ ปล่อยไปเลยแล้วก็ตัวที่สอง ตัวช้างเหมือนกัน อ้าวหยุดนิ่งแล้วนะฮะ ไปไปไป ตามด้วยเจ้าม้าลาย เจ้าม้าลาย โอ้ลมแรงมากเลย ไปไปไปถึงไหม พวกเจ้าไปสุดหรือเปล่า เจ้าช้างน้อยเหมือนจะไม่ไหวนะโอ้ถีบเพื่อนตกรางไปเลยทีเดียว โอ้เดี๋ยวเอาทีละตัวดีกว่านะฮะเอาทีละตัว เออเจ้าช้างไปได้ไปได้เว้ย แต่ค่อนข้างติด ไปดิ ไปไหวหรือเปล่า จริงๆโอ้โห ช้างนี่ ไม่น่าไหวนะช้างตัวน้อย เจ้าม้าโดนเจ้าม้าถีบไปแล้ว โอ้โหในที่สุดก็หลุดพ้นไปได้เอ้ไปแล้วสามตัวแล้วนี่ตัวที่สี่ช้างเหมือนกันนะฮะ ช้างกดกันไป ปล่อยไปเลยนู่นลงข้างทางไปแล้วอ้าวอ้าวอ้าวเจ้าช้างตัวนี้วิ่งไปเหมือนกันแล้วก็ตามด้วยช้างตัวใหญ่ นี่พี่ช้างนะ ตามด้วยพี่ใหญ่ ไปเลย พี่ใหญ่ไปไหวไหม ไปไหวไหมอ่า ตามด้วยเจ้าควาย สีดำ โอ้ยเจ้าควายไม่มีแรงนะฮะเจ้าควาย นี่นี่เจ้าควาย อ่าพี่ช้างไปถึงนู่นแล้วนะฮะ ไปถึงนู่นแล้วพี่ควายตัวนี้โอ้โหไม่มีแรงนะ ควายตัวนี้เดินไม่ไหวนะฮะ ควายตัวนี้เดินไม่ไหว อ่าต่อไปตามด้วยพี่ช้างอีกตัว ไป พี่ช้างนู่นพี่ช้างมาถึงนู่นแล้ว อ่าเดี๋ยวสักครู่นะฮะนู่นไปถึงนู่นแล้ว อ่าพี่ช้างตามไป พี่ช้างเดินไปเลยพี่ช้าง อ่าต่อด้วยเจ้าควาย ต่อด้วยพี่ควาย นู่นพี่ช้างไปถึงนู่นแล้วโอ้ยสุดยอดลอยอยู่นู่นนะกัน อ่าตามด้วยพี่ควาย พี่ควายไปเลยพี่ควายควายไปถึงเปล่า นี่ ตามด้วยเจ้าม้าสีแดง ม้าสีแดงจะไปได้ไหม อ้าวไปเลยเจ้าม้าสีแดง ไหวไหม แล้วก็เจ้าหมูน้อยตัวสุดท้าย เจ้าหมูน้อย เจ้าม้าไม่ไหว ให้เจ้าหมูน้อยไปก่อน หมูน้อยหมูน้อยหมูน้อยเจ้าม้าไปไม่ไหวนะฮะ เจ้าม้า ไม่สามารถเดินได้นะฮะ ดูลักษณะแล้วเจ้าม้าเดินไม่ได้นะฮะขนาดปล่อยเดินปกติก็ยังไปไม่ไหวแล้ว เจ้านี้ก็ไปไม่ไหวแล้วโอเคสรุปแล้วสามตัวนี้ไม่สามารถเดินไป ได้นะฮะนู่นเพื่อนของเราไปถึงตรงนู้นแล้วโอเคฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ